โซนของถมนะคะ นี่นะคะ งานของถม ของเยอะมาก ของดีเยอะมากนะคะ นี่ความจริงเป็นของโละนะ คือของสภาพยังดีอยู่นะคะ แค่ว่าข้างนอกมันเก่าเฉยๆ นี่นะคะ นี่ และนี่ก็เป็นงานเปลือกนะคะ เยอะมาก นี่นะคะ ถ้าสนใจนะคะมาได้นะคะ ที่โซนของถมนะคะ เปิดทุกวัน เปิดทุกวันนะคะ 8 โมงถึง 5 โมงนะ สนใจก็ มาลื้อมาหากันได้เลยของดีเพียบนะคะ